กอรีนาฟรีไฟนำทัพไอคอนเปิดตัวแคมเปญใหม่ในงานฟรีไฟไอคอนพร e สคอนเฟ e เรนซ์2021สนับสนุนดิจิ t a ล e อนเตอร์เทนเมของคนไทยกอรีนาฟ f i ไฟได้จัดงานแถลงข่าวฟร f i ฟไอคอนพร e สคอนเฟ e เรนซ์2021นำทัพดาราและศิลปินประกาศจุดยืนสนับสนุนดิจิ t a ล e อนเตอร์เทนเมของคนไทยอย่างเต็มที่โดยมุ่งเน้นผลักดันให้ไอคอนเป็นมากกว่าไอดอล ที่สามารถเข้าถึงผู้เล่นได้ทุกกลุ่มและยังมีอิสระในการร่วมงานซึ่งกันและกันเพื่อผลักดันแคมเปญต่างๆให้ประสบความสำเร็จรวมถึงยังช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมนอกเหนือวงการเกมอย่างวงการเพลงภาพยนตร์และแอนิเมชันอย่างเต็มความสามารถโดยภายในงานมีเหล่าดาราเซเลบร่วมงานพร้อมคุณวริชน,นไตรรัตโนภาสดเรคเตอร์เกมโอเปเรชั่นารนาออนไลน์ไทยแลนด กล่าวถึงความสำเร็จในปี2020ที่ผ่านมาไว้ว่าเราก็จัดอะไรอย่างนี้อยู่บ่อยๆแต่ว่าจริงๆเราหลักที่เราจัดงานวันนี้ขึ้นมาเ,าเราอยากรวมถ้าความต่างจากพี่ๆหลายท่านที่มางานอย่างจริงๆคือสิ่งที่ผมมองนะมันคือเหมือนกับว่าเงินมันจะแยกเป็นแบบแคมเปญแคมเปญใช่ปะ่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นไอคอนอะไอคอน as ส w h คือเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะรวมผนึกกำลังว่านี่คือคอนเซปต์และสิ่งที่เราอยากจะส่งมอบภายในปีนี้จริงมันมีหลายแคมเปญที่เราอยากจะทำ ในปีนี้แต่เราอาจจะยังไม่ได้บอกมาได้อย่างตัวอย่างเช่นตัวโปรเจกต์ของตัวนะก mm hmm. ข้อมันเนี่ยก,กับทีมเนี่ยก็เป็นอันที่เราเอามาเฉลยก่อนแต่มันก็จะมีอื่นที่ตามมาในปีนี้มากมายคอนเซปต์ Concept ของการที่จัดงานนี้ขึ้นมาเขาเลยจะเฉลยว่าแอสฟรีไฟไอคอนคนเหล่านี้พี่ๆเหล่านี้หรือน้องๆเหล่านี้ก็จะเป็น Image ที่ผลักดันไปพร้อมกับฟ f ี r e ในปีนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยครับ mm hmm. จริงๆในปี2021เนี่ยผมมองว่าสเกลของการที่เรานำดิจิ l e ลเ e นเทนเมนต์ไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยมันมากขึ้น ถ้าทุกหลายท่านอาจจะพอได้ยินชื่อมาบ้างในตั้งแต่ปี2017เนี้ยจริง moving forward มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่ต่างที่สุดคือสเกลของคุณภาพของสิ่งที่เราได้ทําออกมาถ้าคนที่ตามจริงก็จะเห็นเลยว่าเราเริ่มมาตั้งแต่แบบจริงคือเรามีอย่างเช่น free fire new world ที่เราทำการกับ nadal นะครับ nadal มีแบงค์ทิติมีอะไรเงี้ยเจเลยอร์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเราขยัอมาเรื่อยๆ่เรารู้สึกว่า เราอยากทาให้ภาพมันใหญ่ขึ้นมันมีมีคนมาร่วมง,งานมากขึ้นนะจริงๆก็นี่ก็เป็นผลหนึ่งที่เราถึงได้แบบได้ร่วมง,งานกับคุณยายา่าครับซึ่งปกติทุกท่านน่ารู้น่าทราบดีว่าจริงๆก็คือการที่ได้งานร่วมง,งานกับคุณยาย่าก็ต้องมีมีสเกลของการทําที่มันต้องคุณภาพถึงนะครับแล้วก็แล้วก็หลายๆท่านผมไม่ได้บอกว่าทุกอันมันอันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ดีกว่านี้นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่พวกเราทําในฐานะบริษัทคือเรามองเห็นว่าอย่างน้องๆกลุ่มฮอตช็อตก็จะเป็นกลุ่มที่มีีจุดเดเ่่นนนทคะแบบบกับ้อง อีกกลุ่มหนึ่งหรือว่าจริงๆแตกต่างกันนะค้อม์ออฟคอร์สเราก็ต้องดังนะขนข้อมไปในมุมที่เขาถนัดนะครับแล้วก็ยังมีความเป็นฟรีไฟล์ซึ่งทุกคนเนี่ยทราบดีนะค้อมตัวแรกนี้ตอนนี้ก็น่าจะเกิน60-70ล้านวิวละนะครับตัวที่ผมคงพูดไม่ได้หยาบนิดนึง <laughs> แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราก็จริงๆอย่างตัวคุณยาย่าคือผมอยากทำตอนนั้นนะคอนเซ็ปต์คือเราทำเ,เราอยากทำไลฟ์แอคชั่นเพราะจริงๆคือเกมของเรามันก็แอคชั่นเบสเนาะคือมันแอคชั่นเบสเป็นเกมมันลำหนึ่งที่เราติดยอดดาวน์โหลดมาตลอดแววววอออยาาาาากโโช์คคมเเเเป็นนนขงงรริดึ่แบบ เราทำได้ขนาดนี้นะให้ผู้เล่นทุกคนจริงๆหลักๆมันก็คือเหมือนกับว่าหลายๆงานที่บางที่มท่านเจอผมผมจะพูดบ่อยมากว่าฟรนะีไฟล์เนี่ยผมอยากทําให้จริงๆไม่ใช่แค่ผมทุกๆคนในทีมอยากทําให้เป็นมากกว่าเกมจริงๆถ้าที่ยายขยาขย,ายาความตรงนี้มันก็คือเหมือนแต่ว่าถ้าเราทําแค่ว่ามันเป็นแค่เกมคือสุดท้ายทุกคนก็โหลดเกมเล่นเกมแล้วก็จบแต่จริงๆเรามองว่าทุกคนที่เป็นแฟนของเราเขาอาจจะต้องการเห็นเกมมากกว่าแค่เอ t นเตอร์เทนเมนต์ฟอร์มเดียวคือ playing game อคือมันอาจจะมากกว่านั้นในเชิงว่าโอเคยู่ดูหนังฟรีไฟล์ได้ ยู่งสามารถเอนจอยแบบทีวี TV โชว์สไตล์อย่างฮอตช็อตของเราได้หรือดูไลฟ์แอคชั่นของคยายาุณย่าหรือแอคชั่นฟิล์มจากทางคุณนาคอมทีมคุณน,นุ้ยเลยแต่ละต่างๆนานา,าคือเราอยากให้รู้สึกว่าฟีไฟเนี่ยเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ฟอร์มที่ผักดันเรื่องของดิจิตอลเอนเตอร์เทนเมนต์ของประเทศไทยจริงๆอันนี้คอนเซ็ปต<ๆ>์ท,ที่ที่เราทําจริงๆทุกวันนี้ผมเชื่อว่าฟีไฟเองก็ได้เดินทางมาไกลนะครับในหลายปีที่ผ่านมาถ้าถามว่าอยากเข้าถึงคนกลุ่มไหนคือผมมองว่าตอนนี้เรายังจะตอบคําถามเรื่องของ ของคาว่าไอคอนเนี่ยแรกที่ผมพูดถึงคืออินคลูซีฟอะผมต้องการให้มันครอบคลุมถึงทุกๆก,กลุ่มอันที่เราเข้าไม่ถึงก็อยากจะเข้าไป้ถึงก็น่าจะสื่อได้จากหลายๆในหลายท่านหลายๆพี่ๆน้องๆศิลปินหลายๆท่านที่เราเลือกใช้แล้วว่ามันก็คือเข้าถึงคนที่พี่สายไม่เคยทํามาก่อนสไตล์ของคอนเทนต์ที่เราไม่เคยทํามาก่อนใครจะไปเชื่อว่าเกมในไทยกล้ามาถึงจุดนี้ในปีนี้ที่แบบมีหนังไลฟ์แฟชั่นที่คุณลิตี้มันแบบฮอลลีวูดอะคือ hmm. สำหรับผมผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอบคุณทีมทุกคนรวมถึงพี่โปรดักช จริงๆคือทางศิลปินหรือว่าดาราที่ตอบรับเรามาเพราะจริงๆคือถ้าเขาไม่ตอบรับก็คงไม่ได้ร่วมง,งานกันก็เลยคิดว่าอันนี้คิดว่าขอบคุณทอโอกาสแล้วก็ขอบคุณคำ,คำติชมที่ทุกคนมีให้เกี่ยวกับตัวคลิปนี้ผมเชื่อว่าตั้งแต่สมัยที่เจ็ดมาเราทำอะไรผิดพลาดมาก็มีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามจะทําให้เต็มที่ในฐานะที่ผู้เล่นหลายๆคนทั่วประเทศจริงก็ทุกเพศทุกวัยจริงก็เล่นเกมเราเยอะมากแล้วตอนนี้นะครับ <c oughs> จริงๆอ,อันนี้เป็นถ้าถ้ามองในเชิงของอถ้ามองในเชิงของธุรกิจผมเชื่อว่า ไกวน่าเราคงจะไม่หยุดท,ที่จะที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าเราทุกคนในส่วนของรายละเอียดจริงๆคือผมอาจจะแจ้งให้ไม่ได้นะครับแต่ในเชิงการตลาดผมเชื่อว่าเ,เป้าหมายต่อไปของเราคือระยะทำอะไรที่มันเอเม z สำหรับคนอื่นมากกว่านี้รวมถึงมอบโอกาสให้วงการภาพยนตร์วงการเ,เพลงหรือต่างๆได้ได้ทำในอะไรที่เขาอาจจะไม่เคยทําจริงๆคือถ้าพูดถึงในแบบหลายๆสิปีที่ผ่านมามันก็มีละครมีหนังมีในใผมมองว่าความแตกต่างของการตลาดในที่นี้คืออย่างเช่น การที่เอามาพ่วงกับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หนึ่งในเชิงที่มันไม่ใช่เป็นแค่แอดคอมเมอร์เชียลเหมือนดูทีวีลแล้วเห็นโฆษณาเงนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยมีตรงนี้เลยอาจจะลองทําอะไรที่มันครีเอทีฟมากขึ้นออลองอะไรต่างๆนานาที่เราไม่เคยทคํบจริงอย่างที่พูดไปในวันนี้จริงทีไฟมันเป็นเกม g l o b a l แล้วนะครับก็มีอยู่มากกว่า140 Market แตก่ก็ผมมองว่าในสิ่งที่เราจะเซอร์ไพรส์ในปีนี้คือน่าจะมีการร่วมมือกับ ระดับโลกหลายๆคนในปีนี้ที่ต้องถึงเวลาก็จะแจ้งให้ผมเชื่อว่ามันจะมีอีกเยอะและในระดับประเทศไทยเองก็จะมีอีกเพิ่มมากขึ้นผมแค่อาจจะขยายความว่าฟรีไฟมันเป็นเกมอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วมันเป็นเกม g l o b a l ผมมองว่าหลายๆอย่างที่ถูกเซอร์ไพรส์กับแฟนๆคนไทยคือก็เป็นทั้งระดับโลกและใน local scale เหมือนกันแล้วก็ผมเองก็ยังตื่นเต้นเลยแล้วก็มีหลายๆดีลที่เราพยายามจะทำอยู่ในต่อไปด้วยครับผมแล้วกันนะครับสำหรับฟรีไฟก็ ฝากทุกๆคนแล้วก็พี่สื่อมวลชนทุกท่านถ้าใครยังไม่เคยลองฟรีไฟก็โหลดมาเล่นดูได้ผมว่าแม้กระทั่ผมเองนะผมจริงผมเล่นเกม FPS มาตลอดจริงๆผมอยู่กรีนนามาผมก็เล่นในเกม FPS มาแมนะ้กระทั่งตัวเองนะถ้าพูดถึงชีวิตส่วนตัวผมเชื่อว่าเกมนี้มันเป็นจอราใหม่จอรา Battle Royale เป็นจอราที่มันเล่นง่ายจบไวถ้าเป็นในฟอมของมือถือผมเชื่อว่าถ้าลองเล่นดูอาจจะชอบคนที่ให้โอกาสมาฟรนะีไฟล์จะ user friendly มากจุดเด่นที่ผมมองว่ามันดีต่อเทียบกับ ผลิตภัณฑ์ธธอื่นก็คือผมมองว่าฟรีไฟมันเล่นง่ายแล้วก็จบไว user friendly แต่ในฉากเดียวกันซีลิ่งของเกมมันสูงด้วยก็คือเหมือนกับว่าถ้าอยู่จะไปมืออาชีพก็สามารถเป็นมืออาชีพได้แต่ e n t r y ที่จะเข้าไปมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นมันง่ายมากนะครับผมเลยมองว่าตรงนี้เองก็ถ้าใครเป็นแฟนของ eSport ของฟ FI r e ก็ฝากให้ติดตามโปรลีของเราที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในช่วงไฟนอลนะครับก็มีการแข่งระดับมืออาชีพสรับน้องๆทุกคนที่มองว่าฟ FI r e เป็นถึงอาชีพสำหรับเขาแล้วก็สลับใครที่เล่นเพื่อ,อ,อ,อความ นะครับสำหรับคำติชมขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ